สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนก็แตกนะคะ บนล่างเด้ง แต่วันนี้เราดูๆกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย เอ่อดาวโจนส์เป็นพรุ่งนี้นะคะ ดาวโจนส์เนี่ยมันแตกแล้วมันเด้งแล้วนะคะ มันมาแล้ว นะวันนี้ก็ไม่แน่นะคะ ไม่แน่แต่ว่าก็ เบาๆนะคะ นี่เลยค่ะเด่นของเขานะ เด่นของเขาเลย จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เด่นๆคือสามหกแปดนะคะสามหกห้า เด่นของเขานะคะ ฟันสามค่ะ รองหกนะคะ ฟันสามรองหกสามตัวก็จะให้สามหกไปเลย สามหกสามห้าแล้วก็สามแปดนะคะ กันหนีกันเหนียวคือสามเจ็ดนะคะ นะ แล้วก็หกนะคะ ก็จะมีหกห้า หกแปดนะคะหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง หกหนึ่งนะคะเอาแล้ว แล้วตัวหนึ่งที่จะมาคู่กันก็คือสามสองนะคะ อาจจะหนีเรามาสามสองนะคะ นะคะตามนี้เลยสามตัวอยากให้อีกชุดหนึ่งก็คือ สองสามหกค่ะ สองสามหกกับ สองสามหกกับสามสามสองนะคะ กันหนีกันเหนียวกันหนีเราไปประมาณนี้นะคะ สามตัวดักไว้เลยค่ะสี่ชุดแล้วกัน ฟันสามรองหกนะคะ หกสามสองหกสามแปดนะคะสามหกแปดก็ประมาณนี้ค่ะเด่นๆของเขานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดวันนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขค่ะตัวนี้ แนวทางตัวเลขนะคะ ตัวนี้เราดูดูกันไปก่อนนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะเพราะว่าเมื่อวานมันไปแล้วไงคะ มันแตกแล้วนะคะ จะแตกกันอีกเลยเหรอใช่ไหมคะเราก็ต้อง วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เอาไปจับตัวเด่นกันเอานะคะเด่นนี่มาแน่นอนแหละค่ะ นะเด่นมาแน่นอนส่วนมากเราฟันนี่ก็จะเข้าหมดนะคะสายลูดสายลากถ้าสองตัวนี้เนี่ย ได้อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามขอให้ เฮงเฮงกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย